นี่คือ 3 ข้อดีหากคุณอยู่ที่นี่ Supalai Cute Ratchayothin - Phaholyothin 34 ข้อแรกเลยทำเลดี ตัวคอนโดอยู่ในซอยพหลโยธิน 34 ที่เดินทางง่ายมากเพราะเชื่อมได้ทั้งถนนประเสริฐมนูกิจ แล้วก็ไปถนนเสนานิคม 1 ได้อีกทาง 2 ใกล้ BTS เสนานิคมประมาณเพียงแค่ 800 เมตร นอกจากนี้หน้าโครงการก็ยังมีพี่วินให้บริการบอกเลยสะดวกสุดๆ 3 ที่นี่หาของกินง่าย ใช้ชีวิตสะดวก หน้าโครงการมีเซเว่นอีเลฟเว่นร้านอาหาร ร้านค้าให้ครบเลย ภายในโครงการก็ร่มรื่น มีสนามหญ้าเขียวๆให้นั่งเล่นพักผ่อน ห้องที่เราจะพามาดูวันนี้นะคะ ขนาดห้องจะอยู่ที่ 45.49 ตารางเมตร เข้ามาปุ๊บจะเจอกับโต๊ะทานข้าวค่ะ แล้วก็เขามีการ built-in ชั้นวางรองเท้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องน้ำก็ติดตั้งสุขภัณฑ์มาให้ครบ แล้วก็กั้นโซนเปียกโซนแห้งมาให้อย่างชัดเจนเลยค่ะ โซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟาใหญ่ๆให้1เซตแบบนี้ แล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนห้องครัวนะคะ ก็กั้นโซนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเคาน์เตอร์ built-in มาให้อย่างชัดเจนพร้อมใช้งานเลย แถมมีวิวสระให้ชมด้วยนะคะ ส่วนห้องนอนจะเป็นแบบ 2 ห้องนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่ค่ะ มีเตียงขนาด 5 ฟุตค่ะ แล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีกับโต๊ะเครื่องแป้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านข้างนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบใหญ่จุใจแบบนี้เลยนะคะ ห้องนอนที่ 2 ห้องนี้ขนาดกำลังดี มีเตียงมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ห้องนี้ราคาพิเศษเพียง 3.89 ล้านบาท ใครที่สนใจอยากมาชมห้องจริง ทักหาเราได้เลยนะคะ